สวัสดีนะครับ
สวัสดีท่านผู้ชมพี่ๆน้องๆทุกๆท่านนะครับ บ่าวอีสานตะกร้อบ้านๆครับนำท่านผู้ชมเข้าสู่ตะกร้อไฮไลท์ 2018 นะครับ เป็นเกมที่เจ้านิคบางมดเจอกับกะลานะครับวันนั้นเป็นการแข่งตอนเช้านะครับซึ่งจัดขึ้นคู่เดียวนะครับคู่เดียว เท่านั้นนะครับที่สนามอมรชัยนะครับเนื่องจากมีการนัดหมายตารางเวลาไว้เรียบร้อยนะครับว่าให้เตะตอนเช้านะครับเจ้ากะลานี่บอกว่าไม่ถนัดกลางคืนนะครับเจ้านิคบางมดก็เลยจัดให้กลางวันนะครับซึ่งเป็นตอนเช้า วันนั้นเจ้านิกไม่ได้นอนด้วยนะครับไปเตะกลางคืนมาแล้วก็ต่อยาวมากับเจ้ากะลานะครับไม่รู้ว่าพละกำลังจะเหลือไหมนะครับ ขอบคุณป๋าเตี้ยพระรามสามนะครับที่ให้บ่าวอีสานตะกร้อบ้านๆนะครับต้องบอกว่าป๋าเตี้ยพระรามสามอนุญาตโดยตรงนะครับให้บ่าวอีสานตะกร้อบ้านๆนำส่งความสุขให้เพื่อนๆได้รับชม ในช่วงที่สถานการณ์บ้านเมืองของเรานี่ต้องอยู่ กับบ้านนะครับเก็บเนื้อเก็บตัวนะครับไม่ได้ออกไปไหนนะครับ เศรษฐกิจก็วุ่นวายนะครับไม่รู้จะหา เงินหาทองได้ยังไงนะครับเนื่องจากว่า รอเงินเยียวยา 5,000 เนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะได้ตอนไหนนะครับไม่รู้ท่านไหนท่านใดที่ได้มากนะครับแจ้งข่าวกันบ้างนะครับ ขอบคุณป๋าเตี้ยพระรามสามแล้วก็ท่านผู้ชมที่รักทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชมอย่าลืมกดติดตามในช่องบ่าวอีสานตะกร้อบ้านๆด้วยนะครับกดกระดิ่งด้วยเวลาลงคลิปใหม่ๆก็จะได้แจ้งเตือนเพื่อนๆได้รับชม ขอบคุณทุกๆท่านแล้วก็รับชมอยู่กับป๋าเตี้ยพระรามสามยาวๆเลยนะครับผม
ออกแล้วครับ คิดอะไรมากนะครับ2-1ครับ โอ้ยไปป่ะครับมาไงครับมาไงครับเนี่ย โอ้มาแล้วครับน้องนิกครับลูกเสิร์ฟครับนี่แหละครับ ผมเป็นห่วงกำลังอย่างเดียวเท่านั้นครับสำหรับ FC น้องนิกนะครับ สวยงามครับโอ้โหลูกเสิร์ฟครับ เจ้านิกเสิร์ฟดีนะครับถ้ามั่นใจลูกเสิร์ฟมาครับแต้มนำมาห่างนี้ก็ 4-1 ไปไหนครับน้องนิกโอ้โหเสิร์ฟลูกนี้ครับใครจะรับได้ครับ ขนาดป๋าเตี้ยพระรามสามแน่นๆยังรับไม่ได้นะครับลูกเสิร์ฟเจ้านิคบางมดครับ โอ้โห นี่ครับน้องนิกนะครับน้องนิกไม่ได้นอนนะครับน้องนิกนะครับ วันนี้ผมมาไลฟ์สดโดยตรงนะครับวันนี้นอนไม่หลับเลยครับเมื่อคืนนี้อยู่ พุทธบูชานะครับ มาไลฟ์สดให้แฟนๆได้รับชมนะครับคู่มันนะครับตัดไปอีกแล้วครับ เจ้ากะลาไม่มั่นใจแล้วครับโอ้โหตะกร้อขึ้นมาเป็น6แล้วครับ เสิร์ฟอย่างเดียวเลยนะครับเนี่ย นี่ครับไก่แจ้ครับไลฟ์สดอยู่ใกล้ๆนี้แหละครับ น้องนิกเสิร์ฟไปเอาเลยครับหลังเส้นแล้วครับ เสร็จสิครับอย่างนี้น้องนิกทำไงดีครับ โอ้โหนี่ครับ เมื่อกี้นะครับก่อนลงสนามนะครับผมเดินไปบอกน้องนิกผมดูน้องนิกว่าเป็นกำลังที่อ่อนนะครับ น้องดูแล้วครับกำลังน้องนิกจะไม่ สดนะครับผมเลยไปบอกน้องนิกว่าอย่าฆ่าลูกที่เปลืองแรงนะครับ ฆ่าลูกที่ save แรงตัวเองที่สุดแค่นี้ตัวนิดเดียวเขาก็รับไม่ได้แล้วครับแต่ไม่รู้น้องเขาจะเอาด้วยเปล่าไม่รู้นะครับแต่ลูกเสิร์ฟแน่นอนครับน้องนิกครับมาอีกแล้วครับมาอีกแล้วครับมาอีกแล้วครับโอ้โห เนี่ย โปรโมเตอร์เมย์นะครับประกาศไว้เลยนะครับใครชอบฝั่งไหนขอให้อยู่ฝั่งนั้นแต่แรกนะครับจะ วันนี้ขอขอบคุณสปอนเซอร์สนับสนุน เจ้านิกนะครับหลายๆท่านนะครับ FC นะครับ คือมองดูแล้วว่ากำลังของน้องนิกนี่ยังไงก็เป็นรองนะครับแต่ก็ยัง FC เหมือนเดิมนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับฝากกดแชร์ได้เลยนะครับจะเป็นเกม15นะครับ8-1ครับมาเปลี่ยนข้างดูดิครับ ครั้งก่อนก็เปลี่ยนข้างนี่ครับน้องนิกดื้อไปเฉยครับ เอา โอ้ยลูกนี้ครับเจ้ากะลานะครับส่ายหัวเลยครับไม่พอใจตัวเองนะครับที่รับลูกเสิร์ฟ ยากไปหน่อยนะครับ ชั่ววิบต้องตัดสินใจแล้วครับเสิร์ฟน่าจะไม่ลงแล้วครับเสิร์ฟอย่างนี้ครับ ดีมากมากครับน้องนิกฆ่าแบบนี้ครับ ไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับฆ่าแบบนี้พอแล้วครับ เจ้านิกจะได้เสิร์ฟนะครับ มีความมั่นใจมากไปไหนครับโอ้โห ยังได้หลังเท้าไม่มีเกิบครับ ลูกนี้ครับประสบการณ์ล้วนๆครับสำหรับเจ้ากะลานะครับ ผมไม่ได้อ่าน รายชื่อที่มารับชมยังไงก็สวัสดีทุกท่านนะครับ เจ้านี้คิดมากไปเองนะครับลูกนี้ครับมงแค่ลงก็อยู่แล้วครับ2-8กะลาได้เสิร์ฟนะครับ น่าจะได้ครับเจ้านิกเข้าขาขวานะครับ แดดนะครับฝั่งเจ้านิกหันหน้าใส่แดดนะครับฝั่งโน้นนะครับ โทรศัพท์ผมอาจจะไม่นิ่งเท่าไหร่นะครับเพราะว่าผมไม่ได้เอาขากล้องมานะครับ อย่างนี้ก็พอครับน้องนิกครับถ้าคาดอย่างนี้ก็ได้ครับ มาเจ้านิกเสิร์ฟไปไหนครับ แสงไฟเป็นต่อหรือเปล่าครับมาแล้วครับน้องนิกปลดล็อกแล้วครับขึ้น9แล้วครับ ออกจาก8แล้วครับ9-3นะครับ ยังได้ครับไปไหนครับหยอดว่าครับหยอดออกว่าครับนี่ครับแสงนะครับแสงนะครับ คือเจ้ากะลา แบบว่ามันหันหน้าเข้าแสงนะครับแสงตะวันนะครับด้าน ขวามือของ เจ้ากะลานะครับ เจ้านิกถ้าไม่ประมาทนะครับถ้าเสิร์ฟได้อย่างนี้นะมีสิทธิ์นะครับมีสิทธิ์เข้าเส้นชัยได้ง่ายๆเลยนะครับ โอ้โหลูกนี้ครับนี่สุดยอดเลยครับลูกนี้ครับเปิดไม่ดีแล้วครับแต่ลูกสองไปหน้าเน็ตดีมากๆเลยครับไม่สูงมากนะครับ ลอยสะบัดพอดีเลยครับลูกเก่งของพม่าเขานะครับ ยอมแพ้ยากนะครับ เสิร์ฟไปไหนครับ เจ้านิกว่าไงครับ หลังคอร์ดแล้วครับ แค่สถานเดียวแล้วครับ เอาเจ้ากะลาครับโทษทีครับมือผมครับ โอ้โห ลูกนี้นี่ขนมหกเลยนะครับ หม้อคว่ำเลยครับหม้อขนมครับหม้อลอดช่องครับ เนี่ยโยงสูงขึ้นแล้วก็เหลือบขึ้นไปก็จะสะบัดอย่างนี้มันก็จะโดนไฟนะครับโดนแสงตะวันนะครับ นี่ว่าจะทำแบบนี้นะครับ เป็นตะกร้อสนุกสนุกนะครับ คู่เดียวแค่นั้นนะครับครับ ยังได้ขาขวาเจ้านิกนะครับ อย่างนี้ครับถ้าฆ่าอย่างนี้ก็พอแล้วครับ10-3นะครับ ตัดมาซ้ายขวา โอ้โห ดีมากๆเลยครับ เสิร์ฟดีครับน้องนิกเสิร์ฟดีครับลูกนี้ครับแต่ซ้ายเขาแน่นมากๆเลยนะครับ เจ้านิกไม่ต้องคิดอะไรมากครับ ไก่เน็ตของหัวลงนี้ก็รับยากครับขนาด2คนยังรับยากนะครับ ผมไม่ได้ขากล้องมานะครับมันจะเป็นสั่นๆนิดนึงนะครับ เฮ้ยยังได้หลังเท้าครับ เก่งมากๆเลยนะครับสำหรับเจ้ากะลาลูกนี้ครับหลังเท้าขึ้นได้เฉยเลยนะครับโอ้ตีนไม่มีรองเท้านะครับแต่รับหลังเท้าได้เฉยเลยครับลูกนี้ครับ โอ้โห น้องนิกค่าลูกนี้ครับได้ใจจริงๆครับ10-3ครับ ได้ครับ เสิร์ฟดีครับค่าดีครับ เจ้ากะลาบอกว่า แสงไฟ ส่องตาเล่นไม่เป็นนะครับขอให้ มาเล่นตอนแจ้งนะครับ ขอให้มาเล่นตอนแจ้งนะครับก็คือเป็นเช้าวันอาทิตย์นะครับเวลา 7 โมง 8 โมงครับ เปลี่ยนข้างมานะครับได้คนละ2แต้มไปแล้วนะครับ ไปไหนครับน้องนิกครับเอาได้ไหมครับหยอดไหมครับ ลูกนี้ครับนิดเดียวเองครับ โอ้โหหนีตัวนิดเดียวครับ เจ้านิกขวาถือว่าแน่นนะครับ ปาดสิครับลูกนี้ครับ เขียวเจอเขียวแล้วครับวันนี้น้องนิกทำกันบ้านมาดีครับถ้าค่าแบบนี้ครับน้องนิกผมบอกเลยว่าไม่หมด ดี เสิร์ฟแม่นมากครับ ลงสามเหลี่ยมเลยครับลูกนี้ครับสุดยอดครับ สุดยอดเลยครับลูกเสิร์ฟลูกนี้ครับหมุนลงสามเหลี่ยมเลยครับ สุดยอดเลยครับลูกนี้ครับ เจ้ากะลาได้แต่มองครับ โอ้โหลูกลงเหมือนลูกเมื่อกี้เลยครับสองมุมเลยครับลูกนี้ครับ ถ้าน้องนิก ได้นอนเต็มอิ่มนะครับวันนี้นะผมซัดน้องนิกเป็นหมื่นแน่นอนเลยครับ แต่นี้ช่วยเขาไปนิดๆหน่อยๆนะครับช่วยน้องเขานะครับยังไงก็ FC นะครับยังไงก็เล่นไว้ก่อนแล้วก็ค่อยออกตัวทีหลังนะครับ เสิร์ฟว่าไงครับเจ้ากะลาเสร็จสิครับ เสร็จสิครับอย่างนี้ครับ สุดยอดครับน้องนิกสุดยอดครับลูกนี้ครับ 14-3นะครับ ห่างแล้วครับเอายังไงครับ โอเคสรุปว่าสู้ไม่ได้ครับเจ้ากะลานะครับลูกเสิร์ฟน้องนิกเป็นพิษจริงๆครับ ขอขอบคุณ FC ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ นี่ครับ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  นี่ครับ ฟังนะครับ ขอขอบคุณเจ้าสนามด้วยครับป๋าแดงอมรชัยนะครับเจ้าเมพระรามสองด้วยนะครับที่จัดแมตช์พิเศษให้เราดูนะครับหาดูยากครับ ยังไงก็เป็นตะกร้อนะครับคนรักตะกร้อเท่านั้นนะครับที่เข้าใจนะครับ ความรู้สึกของตะกร้อนะครับคำตัดสินใดๆของกรรมการก็ถือว่าสิ้นสุดนะครับและเคารพ กติกานะครับถือว่าเป็นน้ำใจนักกีฬาคำภาษาฝรั่งก็สปิริตครับ ภาษาไทยบ้านเราก็กีฬาครับ ถ้าท่านรักกีฬาต้องมีน้ำใจนักกีฬารู้แพ้รู้ชนะเหมือนผมแพ้พี่เล็กเขียงหมูครับผมยอมรับแพ้ครับ